ระดับการศึกษาปฐมวัย มีทั้งหมด สาม มาตรฐาน มาตรฐานที่ หนึ่ง ผลลัพธ์คุณภาพของเด็กปฐมวัย ทั้งหมด ห้า ตัวชี้วัด ประกอบไปด้วย ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดหนึ่ง เด็กเจริญเติบโตสมวัย สุขภาพแข็งแรง และมีพัฒนาการด้านการเคลื่อนไหว
เด็กปฐมวัยโรงเรียนวัดบ้านท่านั่ง มีการชั่งน้ำหนักและวัดส่วนสูงเทอมละสองครั้ง และการเจริญเติบโตสมวัย มีน้ำหนักส่วนสูงตามเกณฑ์มาตรฐานของกรมอนามัย ครูปฐมวัยออกแบบกิจกรรมที่เด็กได้ใช้กล้ามเนื้อมัดใหญ่และกล้ามเนื้อมัดเล็ก การใช้มือกับตาประสานสัมพันธ์กันเป็นอย่างดี
ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสอง เด็กมีพัฒนาการด้านสติปัญญาเรียนรู้และสร้างสรรค์
เด็กปฐมวัยโรงเรียนวัดบ้านท่านั่ง มีทักษะพื้นฐานทางคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ กล้าพูดกล้าแสดงออกในการทำกิจกรรม รวมถึงมีกิจกรรมการทดลองวิทยาศาสตร์ เหมาะสมกับวัย ได้รู้จักสังเกต จำแนกสิ่งของ และเปรียบเทียบ คิดแก้ปัญหาตัดสินใจ ลงมือทำผลงานศิลปะ เล่าเรื่องราวที่เรียนได้เป็นอย่างดี
ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสาม เด็กมีพัฒนาการด้านภาษาและการสื่อสาร
เด็กปฐมวัยโรงเรียนวัดบ้านท่านั่ง มีทักษะด้านภาษาและการสื่อสาร สามารถเป็นผู้นำผู้ตามในการพูด สามารถพูดโต้ตอบ ตั้งคำถาม ขีดเขียนตัวอักษรพยัญชนะ และเตรียมความพร้อมในระดับชั้นถัดไป
ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสี่ เด็กมีพัฒนาการด้านอารมณ์และจิตใจ
เด็กปฐมวัยโรงเรียนวัดบ้านท่านั่ง ในช่วงเช้าหลังจากเสร็จสิ้นกิจกรรมหน้าเสาธง เด็กปฐมวัยจะเข้าร่วมกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ เด็กมีความสุข ร่าเริงแจ่มใส มีความรู้สึกดีต่อตนเองและผู้อื่น และมีการนั่งสมาธิฝึกการควบคุมอารมณ์และจิตใจ พร้อมเข้าสู่กิจกรรมในห้องเรียน
ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดห้า เด็กมีพัฒนาการด้านสังคมและคุณธรรม
โรงเรียนวัดบ้านท่านั่ง สร้างค่านิยมที่พึงประสงค์ให้กับเด็กปฐมวัย เด็กได้มีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่น เล่น ทำงานร่วมกัน และยอมรับความแตกต่างระหว่างบุคคล และเด็กมีความภาคภูมิใจในตนเอง
มาตรฐานที่ สอง การบริหารจัดการสถานพัฒนาเด็กปฐมวัยทั้งหมด สิบ ตัวชี้วัด ประกอบด้วย ตัวชี้วัดที่ สองจุดหนึ่ง วิสัยทัศน์พันธกิจ และค่านิยมของสถานศึกษาหรือสถานพัฒนาเด็กปฐมวัย
โรงเรียนวัดบ้านท่านั่ง ได้จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และในแต่ละปีมีการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีของสถานศึกษา ซึ่งสอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษาระดับปฐมวัย
ตัวชี้วัดที่ สองจุดสอง กลยุทธ์และเป้าหมายของสถานศึกษาหรือสถานพัฒนาเด็กปฐมวัย
โรงเรียนวัดบ้านท่านั่ง มีการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการประจำปี ให้บรรลุเป้าหมายที่กำหนดในทุกโครงการของเด็กปฐมวัย และมีการจัดทำรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษาระดับชั้นปฐมวัย เพื่อประเมินอย่างต่อเนื่อง และนำผลการประเมินมาปรับปรุง พัฒนา และรายงานผลต่อต้นสังกัดต่อไป
ตัวชี้วัดที่ สองจุดสาม ผู้บริหารสถานศึกษาหรือสถานพัฒนาเด็กปฐมวัยมีภาวะผู้นำทางวิชาการและบริหารจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาล
โรงเรียนวัดบ้านท่านั่ง มีผู้บริหารที่มีภาวะผู้นำทางวิชาการ มีกระบวนการบริหารจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาล มีการประชุมในทุกเดือนเพื่อสร้างข้อตกลงและรับฟังความคิดเห็นของบุคลากร และนำมาปรับปรุงแก้ไขในการบริหารโรงเรียน
ตัวชี้วัดที่ สองจุดสี่ การพัฒนาวิชาชีพผู้บริหาร ครูหรือผู้ดูแลเด็กและบุคลากรทางการศึกษา
โรงเรียนวัดบ้านท่านั่ง นำโดยผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา มีการพัฒนาทางวิชาชีพ เข้าร่วมการอบรมที่เกี่ยวข้องกับการดูแลเด็กปฐมวัย
ตัวชี้วัดที่ สองจุดห้า การนิเทศครูหรือผู้ดูแลเด็กและการประเมินการปฏิบัติงานอย่างเป็นระบบ
โรงเรียนวัดบ้านท่านั่ง มีการนิเทศการเรียนการสอนเทอมละหนึ่งครั้ง เพื่อนำผลไปพัฒนาคุณภาพการจัดประสบการณ์เรียนรู้สำหรับเด็กปฐมวัย
ตัวชี้วัดที่ สองจุดหก การใช้สื่อสนับสนุนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้อย่างเพียงพอและปลอดภัย
โรงเรียนวัดบ้านท่านั่ง มีสื่อ วัสดุอุปกรณ์เทคโนโลยี ที่เพียงพอ เหมาะสมต่อการเรียนรู้ และมีความปลอดภัยกับเด็กปฐมวัย
ตัวชี้วัดที่ สองจุดเจ็ด การจัดสภาพแวดล้อมแหล่งเรียนรู้ที่มีความมั่นคงและปลอดภัย
โรงเรียนวัดบ้านท่านั่ง มีแผนการบำรุงรักษาอาคารสถานที่ มีการตรวจสอบเครื่องเล่นให้มีความมั่นคงและปลอดภัย และมีพื้นที่สำหรับทำกิจกรรมการเรียนรู้ได้อย่างเหมาะสม
ตัวชี้วัดที่ สองจุดแปด สวัสดิการ สวัสดิภาพ แนวทางการป้องกันโรค อุบัติภัย ภัยพิบัติ
โรงเรียนวัดบ้านท่านั่ง มีสถานที่ในการรับประทานอาหาร การเข้าห้องน้ำ มุมดื่มนมที่ถูกสุขลักษณะ มีการตรวจสุขภาพจากอนามัยชุมชนทุกเทอม มีการตรวจสุขภาพฟัน ประเมินพัฒนาการเด็ก มีการสื่อสารกับผู้ปกครองเกี่ยวกับการแพร่ระบาดของโรคสม่ำเสมอ
ตัวชี้วัดที่ สองจุดเก้า กระบวนการเฝ้าระวัง การคัดกรองเบื้องต้นสำหรับเด็กที่ต้องการความช่วยเหลือ
โรงเรียนวัดบ้านท่านั่ง มีการเฝ้าระวังพิจารณาและคัดกรองเด็กรายบุคคล ผ่านกิจกรรมการประชุมผู้ปกครอง การเยี่ยมบ้านนักเรียน เพื่อช่วยเหลือระยะแรกแก่เด็กที่ต้องการความช่วยเหลือ ครูปฐมวัยมีการติดต่อแลกเปลี่ยนข้อมูลกับผู้ปกครองทางไลน์ห้องเรียน และให้เด็กได้รับโอกาสในการพัฒนาอย่างมีคุณภาพต่อไป
ตัวชี้วัดที่ สองจุดหนึ่งศูนย์ การสร้างเครือข่ายและการมีส่วนร่วมของผู้ปกครองชุมชน และหน่วยงานภายนอก
โรงเรียนวัดบ้านท่านั่ง มีการสร้างเครือข่ายผู้ปกครองในแต่ละห้อง มีการประชุมผู้ปกครองเทอมละ หนึ่ง ครั้ง มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา เพื่อสร้างความสัมพันธ์ระหว่างผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานภายนอกให้เข้าใจเกี่ยวกับการจัดการศึกษาปฐมวัย และการจัดประสบการณ์เรียนรู้ บรรลุตามจุดประสงค์ที่กำหนดไว้ในวิสัยทัศน์ พันธกิจของโรงเรียน
มาตรฐานที่ สาม การพัฒนาคุณภาพการจัดประสบการณ์การเรียนรู้เด็กปฐมวัยทั้งหมด สาม ตัวชี้วัด ประกอบด้วย ตัวชี้วัดที่ สามจุดหนึ่ง หลักสูตรและแผนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้
สถานศึกษามีหลักสูตรด้านปฐมวัย ซึ่งสอดคล้องกับหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย สอดแทรกกับท้องถิ่นชุมชน โดยได้รับการมีส่วนร่วมของผู้เกี่ยวข้องทุกภาคส่วน มีการจัดทำแผนจัดประสบการณ์ใช้ทุกปีการศึกษา โดยออกแบบแผนคำนึงถึงพัฒนาการตามวัย มีการบันทึกหลังแผน และประเมินเด็กเป็นรายบุคคล เพื่อนำไปพัฒนาและปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาให้เป็นปัจจุบันและทันสมัย
ตัวชี้วัดที่ สามจุดสอง การจัดกิจกรรมพัฒนาคุณลักษณะพึงประสงค์ที่เหมาะสมกับวัย
ครูปฐมวัยมีการจัดประสบการณ์ตามแผนการจัดประสบการณ์ที่สอดคล้องกับหลักสูตรสถานศึกษาระดับปฐมวัย ที่มีการเรียนรู้ผ่านการเล่นเพื่อพัฒนาเด็กปฐมวัยทุกด้าน การส่งเสริมเจตคติที่ดี
ตัวชี้วัดที่ สามจุดสาม ครูหรือผู้ดูแลเด็กประเมินพัฒนาการของเด็กอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง
ครูปฐมวัยโรงเรียนวัดบ้านท่านั่ง มีการวัดและประเมินพัฒนาการของเด็กทุกด้านอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ชั้นปฐมวัยปีที่สอง ถึงชั้นปฐมวัยปีที่สาม จัดทำสมุดรายงานประจำตัวรายบุคคล มีการทดสอบพัฒนาการทุกเทอม ติดต่อให้คำแนะนำและขอความร่วมมือกับผู้ปกครอง ในการส่งเสริมพัฒนาการเรียนรู้ของเด็ก
ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีทั้งหมด สาม มาตรฐาน มาตรฐานที่ หนึ่ง ผลลัพธ์ของการเรียนรู้ ทั้งหมด สาม ตัวชี้วัด ประกอบด้วย ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ผู้เรียนมีสมรรถนะตามหลักสูตรสถานศึกษา ผู้เรียนสามารถประยุกต์ใช้ทั้งความรู้ทักษะและเจตคติในการพัฒนาการเรียนรู้ การแก้ปัญหา การปรับตัวให้พร้อมรับการเปลี่ยนแปลงและการดำรงชีวิตได้อย่างเหมาะสมตามบริบทของสถานศึกษา มีผลการประเมินการอ่านการเขียน การสื่อสารภาษาไทยและภาษาต่างประเทศ การคิดคำนวณทักษะกระบวนการทางคณิตศาสตร์ มีรายงานผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามหลักสูตรสถานศึกษา การอ่านคิดวิเคราะห์และเขียน และผลการประเมินสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน มีรายงานผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติและชิ้นงาน ผลงานนักเรียน รางวัลต่างๆ รวมถึงการจัดกิจกรรม โครงการต่างๆที่ส่งเสริมให้นักเรียนมีสมรรถนะตามหลักสูตรสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสอง ผู้เรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตรสถานศึกษา ผู้เรียนมีผลการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรสถานศึกษา รวมทั้งมีจิตสำนึกที่ถูกต้องเกี่ยวกับการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีคุณธรรม จริยธรรม มีความรับผิดชอบต่อตนเองและส่วนรวมให้ความสำคัญต่อการอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น สิ่งแวดล้อม ประเพณีวัฒนธรรมไทย ปฏิบัติต่อผู้อื่นด้วยความเคารพ รวมถึงการจัดกิจกรรมโครงการต่างๆที่ส่งเสริมให้นักเรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์หลักสูตรสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสาม ผู้เรียนสามารถนำตนเองในการเรียนรู้ ผู้เรียนมีทัศนคติที่ดีต่อการเรียนรู้ สามารถเรียนรู้ด้วยตนเองผ่านกระบวนการคิด ตามความสนใจ ความถนัด ด้วยวิธีการและแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย สามารถประเมินการเรียนรู้ของตนเองได้ มีการรายงานผลการพัฒนาคุณภาพนักเรียน รวมถึงการจัดกิจกรรมโครงการที่ส่งเสริมและสนับสนุนให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ด้วยตนเอง หรือการเรียนรู้ร่วมกับผู้อื่น มาตรฐานที่ สอง การพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการสถานศึกษาทั้งหมด สิบ ตัวชี้วัดประกอบด้วย ตัวชี้วัดที่ สองจุดหนึ่ง วิสัยทัศน์พันธกิจและค่านิยมของสถานศึกษา ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่ายทั้งภายในภายนอกมีส่วนร่วมในการกำหนดวิสัยทัศน์พันธกิจและค่านิยมของสถานศึกษาที่สะท้อนผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียนตามหลักสูตรสถานศึกษา โดยจัดทำเป็นแผนการพัฒนาคุณภาพการศึกษาแผนปฏิบัติการประจำปี และกำหนดมาตรฐานการศึกษาและค่าเป้าหมายของสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ สองจุดสอง นโยบาย ทิศทาง กลยุทธ์ และแผนงานสอดคล้องกับวิสัยทัศน์และพันธกิจ โรงเรียนวัดบ้านท่านั่งกำหนดนโยบาย ทิศทาง กลยุทธ์ และแผนงานที่สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยมของสถานศึกษา โดยจัดทำเป็นแผนการพัฒนาคุณภาพการศึกษาแผนปฏิบัติการประจำปี มีการบริหารงานอย่างมีส่วนร่วมระหว่างครู บุคลากรทางการศึกษาและผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง สามารถวัดความสำเร็จได้ มีการประเมินกลยุทธ์การบริหารเพื่อพัฒนาคุณภาพของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง โดยมีการนำผลการประกันคุณภาพภายในและการประกันคุณภาพภายนอกครั้งก่อนมาเป็นส่วนหนึ่งในการปรับปรุงพัฒนาตามข้อเสนอแนะอย่างเป็นรูปธรรมและรายงานผลการดำเนินงานต่อสาธารณชนและผู้มีส่วน ตัวชี้วัดที่ สองจุดสาม ผู้บริหารสถานศึกษามีภาวะผู้นำทางวิชาการและบริหารจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาล ผู้บริหารมีภาวะผู้นำทางวิชาการ มีกระบวนการบริหารจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาล สามารถสร้างแรงบันดาลใจและความร่วมมือของครูและบุคลากรทางการศึกษาในการปฏิบัติงานด้วยความรับผิดชอบ และรับฟังข้อคิดเห็น ข้อเสนอแนะของผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย มีผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสของหน่วยงานภาครัฐ การประเมินความพึงพอใจของผู้เกี่ยวข้องที่มีต่อการบริหารสถานศึกษา มีการให้ครูจัดทำรายงานการประเมินตนเองทุกปี ตัวชี้วัดที่ สองจุดสี่ แผนงานและการดำเนินงานด้านการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนวัดบ้านท่านั่งจัดทำแผนงานพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการดำเนินงานตามแผนงานในการพัฒนาความรู้ ทักษะวิชาชีพที่สอดคล้องกับสภาพและบริบทของสถานศึกษา ส่งเสริมให้ครูอบรมศึกษาดูงานพัฒนาตนเองและวิชาชีพอยู่เสมอ ตัวชี้วัดที่ สองจุดห้า กระบวนการนิเทศการปฏิบัติงานของครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างเป็นระบบ โรงเรียนวัดบ้านท่านั่งมีการนิเทศและประเมินผลการปฏิบัติงาน นำผลการประเมินการปฏิบัติงานไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้และช่วยเหลือ แนะนำส่งเสริมกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพของครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างสม่ำเสมอ ตัวชี้วัดที่ สองจุดหก การใช้สื่ออุปกรณ์ระบบเทคโนโลยีเพื่อสนับสนุนการจัดการศึกษา โรงเรียนวัดบ้านท่านั่งมีระบบเทคโนโลยีที่สนับสนุนการจัดการศึกษา มีการใช้สื่ออุปกรณ์ที่เหมาะสมต่อการจัดการเรียนรู้ส่งเสริมการพัฒนาตนเองของครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการประเมินผลการใช้ระบบเทคโนโลยีสื่ออุปกรณ์และปรับปรุงพัฒนาอย่างเหมาะสมกับผู้เรียนและบริบทของสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ สองจุดเจ็ด การจัดสภาพแวดล้อม อาคารสถานที่ปลอดภัยและถูกสุขลักษณะ โรงเรียนวัดบ้านท่านั่งมีอาคารสถานที่สภาพแวดล้อม พื้นที่สำหรับทำกิจกรรมการเรียนรู้สิ่งอำนวยความสะดวกที่เพียงพอ ปลอดภัยถูกสุขลักษณะ เหมาะสมต่อการจัดการเรียนรู้และสนับสนุนการพัฒนาตนเองของผู้เรียน มีมาตรการรักษาความปลอดภัยที่ตรวจสอบได้มีการประเมินความเสี่ยงตามบริบทสถานศึกษา ซักซ้อมขั้นตอนในการรักษาความปลอดภัย และปรับปรุงมาตรการการดำเนินงานทุกด้าน ตัวชี้วัดที่ สองจุดแปด สวัสดิการ สวัสดิภาพ แนวทางการป้องกันโรค อุบัติภัย ภัยพิบัติ โรงเรียนวัดบ้านท่านั่งมีการจัดการโภชนาการที่ดี น้ำดื่มน้ำใช้ที่สะอาด สถานที่รับประทานอาหาร ห้องน้ำ ห้องส้วมที่ถูกสุขลักษณะอย่างเพียงพอ มีห้องหรือมุมปฐมพยาบาล ยาเวชภัณฑ์ และอุปกรณ์ที่จำเป็นสำหรับการปฐมพยาบาล มีบริการตรวจสุขภาพร่างกายประจำปี มีการป้องกันความเจ็บป่วยของผู้เรียน และจัดกิจกรรม ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง จัดสวัสดิภาพสำหรับผู้เรียน ตรวจติดตามเฝ้าระวังสุขภาพมีแนวทางป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรค มีการติดตามเฝ้าระวังป้องกัน การเกิดอุบัติภัยภัยพิบัติ โดยการมีส่วนร่วมของผู้ปกครองและผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง มีมาตรการรักษาความปลอดภัยตามบริบทของสถานศึกษาที่ตรวจสอบได้ มีการซักซ้อมขั้นตอนในการรักษาความปลอดภัยด้านภัยพิบัติร่วมกับผู้ปกครองและผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ตัวชี้วัดที่ สองจุดเก้า ระบบและกระบวนการช่วยเหลือผู้เรียน โรงเรียนวัดบ้านท่านั่งมีระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนอย่างเป็นระบบ ได้แก่ การรู้จักผู้เรียนเป็นรายบุคคล การคัดกรองผู้เรียน การส่งเสริมให้ผู้เรียนได้รับโอกาสในการพัฒนาตามความถนัดและความสนใจของตนเอง การจัดสรรทรัพยากรที่จำเป็นให้กับนักเรียน มีระบบให้คำปรึกษาแนะแนวตามความต้องการและความสนใจของผู้เรียน การป้องกันและแก้ไขปัญหา การส่งต่อผู้เรียนกรณีที่มีความจำเป็น ตัวชี้วัดที่ สองจุดหนึ่งศูนย์ การเสริมสร้างเครือข่ายผู้ปกครอง องค์กร และชุมชน เพื่อความร่วมมือในการสนับสนุนการจัดการเรียนรู้และพัฒนาผู้เรียน โรงเรียนวัดบ้านท่านั่งมีฐานข้อมูล มีการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานภายนอก สื่อสารให้ความรู้สร้างความเข้าใจเกี่ยวกับการศึกษาและการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาผู้เรียน โดยการมีส่วนร่วมของผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการส่งเสริมและพัฒนาการเรียนรู้ที่เหมาะสม มีการสร้างเครือข่ายสนับสนุนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การดำเนินการร่วมกันเพื่อพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา มาตรฐานที่ สาม การพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ทั้งหมด สาม ตัวชี้วัด ประกอบด้วย ตัวชี้วัดที่ สามจุดหนึ่ง การออกแบบหลักสูตรและแผนการจัดการเรียนรู้ที่เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ โรงเรียนวัดบ้านท่านั่งออกแบบหลักสูตรสถานศึกษาและแผนการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานตามบริบทของสถานศึกษา โดยการมีส่วนร่วมของผู้เกี่ยวข้องที่คำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล ความสนใจและความต้องการของผู้เรียน เพื่อเสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ รวมทั้งมีการประเมินเพื่อปรับปรุงหลักสูตรให้เป็นปัจจุบัน ตัวชี้วัดที่ สามจุดสอง การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ครูจัดการเรียนรู้เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ จัดกิจกรรมบูรณาการส่งเสริมเจตคติที่ดีตามความต้องการ ความถนัดและความสนใจของผู้เรียน โดยการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่คำนึงถึงการมีส่วนร่วมและมีปฏิสัมพันธ์ของผู้เรียนผู้ปกครองและผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ตัวชี้วัดที่ สามจุดสาม ครูวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ครูมีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลายอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง โดยการมีส่วนร่วมของผู้เรียน ผู้ปกครองเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ มีระบบสารสนเทศเพื่อกำกับติดตาม วัดและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนรายบุคคล ให้ข้อมูลป้อนกลับเพื่อให้ผู้เรียนพัฒนาตนเอง และนำผลการประเมินมาเป็นข้อมูลในการพัฒนาศักยภาพผู้เรียนอย่างเหมาะสมเป็นรายบุคคล และรายงานผลการเรียนรู้ให้ผู้ที่เกี่ยวข้องทราบ โรงเรียนวัดบ้านท่านั่ง ขอขอบคุณคณะกรรมการการประเมินการประกันคุณภาพภายนอกระดับปฐมวัยและระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานทุกท่านเป็นอย่างสูง